สวัสดีค่ะ คนวันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ 24 ถึง 30 มิถุนายนดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ อ่ะ วันนี้ขอไม่เห็นหน้านิดนึงนะคะ ขอบารมีพระแม่ลักษมีอำนวยอวยชัยให้พรค่ะ ความหมายไพ่ทำไมมีแต่ดาบกับดาบ สิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้คือ 1 ความรอบคอบ 2 ต้องระมัดระวังอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง ซ้ายจัดขวาจัดไม่มีจุดตัดไม่มีจุดกึ่งกลางยอมหักไม่ยอมงอบ้านแตกแยกย้ายตายไม่เผาผี รวมไปถึงช่วงนี้หมายถึงคนที่ทรยศหักหลัง ระมัดระวังคนที่ไว้ใจไม่ได้จะถูกหลอกถูกโกงจะถูกแทงข้างหลังนะทำอะไรมีสติให้มากๆรอบคอบให้มากๆโชคดียังมีเงินเข้ามาเป็นตัวช่วยสัญลักษณ์ของไพ่เกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนบางคน อาจจะได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตายบางคนได้เงินได้ทองได้ผลประโยชน์ที่เกิดจากส่วนแบ่งค่อนข้างชัดเจนว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกแต่ความหมายของไพ่หลายใบเนี่ยสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้หมายถึงงานขาวดำหรืองานไม่เป็นมงคลก็ได้อันนี้อาจจะต้องทำใจยอมรับนิดนึงการงานอยากจบเพื่อเริ่มต้นใหม่จบได้เลยไม่มีปัญหาเปลี่ยนได้เลยไม่มีปัญหาดีกว่าอยู่กับที่แล้วมีปัญหากันบ้านแตกแยกย้ายตายไม่เผาผีแล้วค่อยลาออกส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของคนที่ เคยมีประเด็นปัญหากัน ใครที่เคยมีปัญหากันแล้วอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ความรักก็เหมือนกันเคยทะเลาะกันไปเคยเลิกกันไปอยากจะกลับมาคุยกันก็กลับมาคุยได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพร้อมที่จะยอมรับและให้อภัยกันหรือเปล่ากรณีคนมีคู่เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้มากใจต้องเย็นเห็นไหมใจต้องเย็นใจต้องนิ่งผู้หญิงปราบสิงโตได้ด้วยมือเปล่าอะไรอะไรอยู่ภายใต้การควบคุมของเราถ้าเราเลือกที่จะเป็นคนใจเย็นแต่ถ้าเย็นไม่ได้บ้านแตกแยกย้ายเลิกกันแน่นอนสำหรับคนโสดคนโสดเนี่ย เหนื่อยนะ บางคนเนี่ยเจอปัญหารักคุดนะมันเป็นอะไรที่ถูกแทงข้างหลังมาตลอดไม่เคยเจอรักแท้รักสมหวังเลยรอบนี้มันเลยรู้สึกว่าเคว้งคว้างเหมือนถูกทิ้งถูกเทถ้ายังไม่พร้อมจะมีใครอยู่คนเดียวไปก่อนหาเงินหางานหาความสุขหาความสำเร็จให้กับตัวเองตอนนี้มีได้มีเสียเรื่องเงินน่ะมันจะต้องแบบกล้าๆนิดนึงก็แล้วกันความหมายไพ่การลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรมีโอกาสได้จับเงินก้อนแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ โปรเจกต์ใหญ่อะไรที่มันใหญ่เกินตัวอะไรที่มันใหญ่เกินกำลังต้องระมัดระวังด้วยเรื่องเงินเนี่ยรอบคอบมากๆระวังปัญหาระวังความขัดแย้งส่วนแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวอีกแล้วก็ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะคะใครจะมีลูกมีบุตรช่วงนี้ตรวจสอบสุขภาพดีๆมีโอกาสเสี่ยงกับการแท้งลูกแท้งบุตรนะจ๊ะคุณผู้หญิงทั้งหลายเพราะว่าปัญหาที่เกี่ยวกับมดลูกรังไข่ทำงานไม่ปกติบางคนมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของ โรคหัวใจ แล้วก็จะก้มจะเงยอะไรช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ากระดูกสันหลังอาจจะมีปัญหาได้ ขอพรเทพ ขอพรเทวดา ขอพรองค์พระแม่ลักษมี หรือว่าสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้ช่วงนี้ก็ขอพรองค์พระแม่อุมาเทวีแก้เคล็ดเสริมดวงได้ และสำหรับใครที่อยากได้นะล็อกเก็ตองค์เทพ มีองค์พระพิฆเนศนะ มีองค์พระศิวะ พระกฤษณะ มีพระแม่ลักษมี มีพระแม่อุมาเทวี ขนาดพกพาได้นะ ห้อยคอได้ หรือใส่กระเป๋าตังก็ได้ หรือใครสนใจช่วงนี้ บูชาพระแม่ลักษมี มีให้บูชาทั้งหมด 3 องค์ 1 ใบเทากับ 4 ใบแดงนะจ๊ะ ขนาดความสูงเนี่ยประมาณ 8 นิ้วเลยนะ เฮงเฮงปังปัง เสริมดวงกันนิดนึง ทำบุญกับการแพทย์ การพยาบาล ทำบุญลงศพ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรอยู่ในขณะนี้นะคะ โชคดีสำหรับคนวันเสาร์ค่ะ